สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับเอาคลิปนี้ครับผมครับแนวทางตัวเลขเด็ดตัวเลขดังอย่าเผลอเด้อครับพี่น้องที่เด็ดอ่าในคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะครับ เก่ามาเชียร์เห็นคอมเมนต์หลายครับพี่น้องเนาะว่าพอผู้ถอกมาหรือยังครับผม ครับเดี๋ยวจังใด เก่ามาเชียร์จะโทรไปถามพอครับผมครับ ได้จังใดเดี๋ยวไปฟังนำกันรายละเอียดนะครับพี่น้องเนาะ รายละเอียดนำกันครับผมสำหรับเด็กของ พ่อฝันแม่นภูทอกครับผมครับก็ต้องขอขอบพระคุณพี่น้อง เอฟ ซี ด้วยครับผมที่ เข้าใจครับผมและก็ เห็นคอมเมนต์หลายครับผมว่าพ่อกับ บอกความฝันดีๆครับผมว่าผีมันสูญหายพ่อครับผม ครับเอาไปฟังรายละเอียดครับพี่น้องเนาะงวดนี้มา เมื่อใดครับผม พ่อครับ ก็มาเชียร์สวัสดีพ่อภูทอกครับผม
ครับ ได้อาร์ตที่บ่เนี่ย
อัดอยู่พ่อ
เอออ่าสวัสดีทุกคนเด้อ
ครับ อัน พอดีจะ ให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ ฟังเสียงไปนำว่าอ่า
อืม
เลขที่มาเมื่อใดจังซี่นะพ่อ
ผม
ครับ
หาเลขนี่ขอ มือแรงสิไปที่มืออื่นก็ทำพิธี
ครับผม
เอาเป็นเป็นมือที่ใดคือมือนี้นะ
วันนี้อัดคลิปก็พอวันที่
ที่ใดมือ
สามวันที่สามพอ
เอาที่หกเนาะ เอาที่หก
สาม สี่ห้าวันที่หกตอนเช้าบ่พ่อ
เออ ตอนตอนไหนก็ได้เพราะว่าช่วงนั้นมันสิบ่มีคนมันสิห่าง
ครับพ่อ วันที่หกครับผมตอนใดก็ได้
เดี๋ยวที่หกเวลาใดก็เด้อ
ครับ พอจะทำพิธีไปเสี่ยงก่อนนะพ่อ
มื้อนี้ เอ่อ
ครับ
ไปไปสิบเอ็ดเขาก็มาเด้อเนี่ย นี่อยู่ห้วย
<laughs> อัน
แต่ก็ได้
หาเนี่ยหาเนี่ยกินแรงบ่พ่อ
เออขอแต่ให้ได้ไปนะไปนั่งเฝ้าหัว
โอ้ไปเป็นหมู่เขาเจ้าซื่อ
แต่ว่าไปซิดถ้าเจ้าของนี่ล่ะ
โอ้ครับผม
เฮ็ดปลาขาวน้อยสี่ห้าตัวไปเข็ง
ครับ โอ้
ปีกกินเอาเทื่อนี่นะ
ครับ มันหมู่ไปนอนน้ำหลายบ่ล่ะพ่อ
เมื่อนี้ เมื่อนี้สามคน
ทีมงานสีเขาคือเก่าบ่พ่อ
เออ รถ รถอีแตนล่ะเป็นหม้อล่ะ
<laughs> รถอีแตนขึ้นหม้ออีกแล้วครับ ครับผม
โอ้ แต่อยากหัวก็อย่างก็ไม่เสียไม่เห็นไง
เห็นแต่พ่อบ่ครับ
บ่ได้นอน หัววัดขึ้นนะ
โอ้เนาะขาดย่ำ
เสียงกอกเสียงแตกนี่วัดเนาะ
ครับ
เสียงโกกเสียงกือกากือกาท่านโดนดักกอกเลยนะ
เจ้าผู้ใดเฝ้าผู้ใดติพ่อ
แต่ยัง อ่า
เจ้าผู้ใดไปนอนเฝ้าไผติ
แต่ว่าวันที่หกนะ
ครับพ่อเอา
แต่ว่าเมื่อคืนฝันดีดิแต่ว่าบ่ไปออกไป
โอ้เอาเอาเสียงก่อนพ่อครับผม
อืมแต่ว่าเขาต้องทำพิธีให้มันมั่นใจไปถึง
อืม
เป็นห้าสิบไป
ครับ
จังกราบไป
ครับผม
แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์คือพอว่าแล้วจังผมอ่านพ่อจังสิกราบปล่อย
ครับพ่อ ครับ แปดสิบก็
บ่อนฝันแล้วปล่อยออกโลดแม่นต้องเฮาต้องไตร่ตรองอีกก่อนเพราะ
ครับผม
ย้าน เอฟ ซี เพิ่นเสียเงินบ่หยังดอก
ครับ แม่นอยู่พอเนาะ
เฮาก็ เออเฮาก็เป็นห่วงคือกันเพิ่นถือเขาก็ดีใจเพิ่นบ่ถือเขาก็นอนบ่หลับ
ครับ
มันธรรมดาที่กันเลขว่าเขานี่ นอนบ่หลับที่เห็นมาเสีย
แม่นอยู่พ่อ
คือน้ำเพิ่นนั่นเพิ่นเพิ่นก็สิโทษเฮาว่าไปเสียเงินย้านผู้นั้นผู้นี้
ก็ บอกก็เว้าเด้อพ่อที่ผ่านๆมานี่ ได้ทุกงวดที่พ่อ เพียงแต่ว่าดวงดวงของผู้ฟังหรือว่าทุกทุกอย่างล่ะพ่อเนาะ
ใช่ เออ
พอ เหมือนพ่อฝันว่าพอมาบ้านน้ำเชี่ยนี่ครับก็แม่นแต่บ้านเลขที่
เออ แต่เฮาเอาบ่เป็นเนาะเฮาตีเฮาตีผิดซื่อๆ
วันนี้ แม่น ครับผมตีผิดหลังซื่อ
พลาดซื่อ
วันนี้ ก็ล่าสุดที่ว่าผี ผีศูนย์ให้พ่อ
อ่ามันก็เขาเจ้ามาบอกคักๆเนาะเฮาไปโทษเขาเจ้า
ศูนย์ศูนย์
สิจากสิไปจาจับเขาเจ้าใส่ถุงปุ๋ยย้อนลงน้ำเสียอยู่นี่
โอ้ นั่นแหละพ่อ
เออ
ก็ ถือว่าแม่นอยู่เด้อครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ครับแต่ว่าก็ให้พ่อ
เอาก็ขอบ
ทำพิธีครับก่อน
เออก็ขอบคุณ เอฟ ซี เด้อผู้เพิ่นแบ่งปันมาให้
ครับพ่อครับ
โอ้ขอบคุณหลายๆ
ขอบพระคุณแม่ เอฟ ซี เด้อครับผมครับ
แล้วก็ แล้วก็ขอเตือนไปทั้งอันผู้ที่คอมเมนต์ท้าทายจักหน่อยเด้อปากแน่อย่าอย่าเฮ็ดเนาะ มันผิดพลาด
อืม ก็
สองเทื่อเลยดิงวดว่าหันก็ท้าอีกงวดนี้ท้าอีก
ในคอมเมนต์ผม
ท้าเลขเรื่องเลขในงานก็มาเสีย
ครับพ่อ
ถ้าแบบมันพอเคยบอกพูนอยู่บ้านน้ำเสียหลังแถวนั่นละ ถ้า
อ๋อ สไตล์นั้นเนาะพ่อ
เอองวดนี้ก็ท้าอีกจักเส้นสิแม่นผู้เก่าว่าบ่ฮู้งวดออกศูนย์ศูนย์น่ะ
ครับ
อาจจะท้าทอนเรื่องเลขมันออกเมื่อ
ครับ
ไม่ผู้ใดเห็นเนาะ
ครับผม พอดีก็มาเชียร์สิบ่ได้เบิ่งคอมเมนต์หมดเด้อครับผมก็ขอให้คอมเมนต์สุภาพเด้อครับพี่น้องครับผม แต่ว่าโดยโดยส่วนมากก็ คอมเมนต์สุภาพนะครับผมครับ
ครับ
จะมีเป็นบาง
เออมันก็ความฝันมันก็ผิดพลาดได้ของมันนี่
คน ครับ
เขาก็ว่าคักแล้วแต่ว่ามันออกมามันบ่แม่น
ครับผม
อ่า
ดีว่าเลขพอบ่หลายคู่บ่หลายหางเด้อครับพี่น้องครับผม
ครับ ครับ
ครับ
ขอบคุณหลายๆผู้ที่เพิ่นส่งกำลังใจให้
ลงทุน ครับ
ผู้ออกสู่ต่อไปก็มี
สู่ต่อพ่อ
เอ่อ
ครับ
เมื่อวันมาฟังงานตั้งนานแต่พอว่าสิถอยที่เมื่อ ว่ามาขึ้นเพิ่งกูชื่อซื้อก็มาหาเฮาใส่หัวเนาะซั่น ขึ้นไปขึ้นมาก็ไง
อันลงคลิปไปก่อนอันนี้ก็มีแต่ อันพี่น้องที่เพิ่นก็ได้ยินหมดได้บอกว่าพ่อก็ได้เว้าอีหลีครับผม
เออ คิดดีเด้มันบ่คิดเด้กันงวดกันคันเลขว่าเขานี่คิดคัก
ครับ
คิดนอนบ่หลับ มันธรรมดาเด้อ เอฟ ซี เฮา อันผู้ให้เลขนี่คิดคักอีหลี
ครับผม
คิดนำ
ครับ
ย่านเพิ่นโทษเฮาว่าเสียเงินย้อนเฮา
เอาพ่อกระทำเต็มที่ครับผม
ครับผมก็พยายามจะให้พี่ให้น้องเฮาได้ล่ะ
ครับ ครับ
ผมบ่ได้ผมบ่ได้หวังหยัง อันผมหวังเนี่ยผมอักเอาซื้อผู้เดียวแล้วเศร้าเลยเลิกเลย
ครับผม
เข้ามาจังซี่ เพราะว่าบ่มีบ่มีแนวสิหวัง
ครับ
นี่ได้จะให้ เอฟ ซี เฮาเข้าใจจังน้อย
ครับ เอา
อันไหนเป็นม่วนๆก็มี แต่ฟังให้กำลังใจเฮาก็มีลางคนก็กระแทกแดกดันเฮาก็มี
ครับ
มันหลายเนาะ
ครับพ่อ
ของหมู่นี้
หลาย ครับ มาหลายรูปแบบครับพ่อ
มันหลายรูปแบบเฮาแล้วกันใจบอกแต่ว่ามันสิถอดไปแล้วสองงวดผ่านมา
ครับ เอาก็สู้ๆพ่อครับผมเก่ามาเชียร์ก็จะรอวันที่วันที่หกนะพ่อเนาะ
ที่หกเออเวลาใดก็ได้เด้อ
ครับผม ครับ ครับเอา
วันที่หกพอว่าง
สิรบกวนพ่อจำนี้เด้อพ่อวันนี้
ครับ
ครับ ขอบพระคุณพ่อครับผม
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมครับ ก็มาเชียร์ก็อาจจะหลุดไปในการตอบคอมเมนต์นะครับผมอ่านบ่ทั่วถึงครับพี่น้องเนาะครับ ก็ขอให้คอมเมนต์สุภาพในเด้อครับผมครับแต่ว่าโดยรวมๆนะครับผมภาพรวมแล้วก็ ถือว่าพี่น้อง เอฟ ซี ก็ให้กำลังใจพออยู่ครับผมครับ จึงได้ครับ ตามกันต่อครับพี่น้องเนาะวันที่หกนะครับผมวันที่หก ครับมา พบกับเลขของพอผู้ทองแล้วครับพี่น้องครับผม ครับ เอาถ่ายคลิปนี้ ก็มาเชียร์กะ ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมครับมีโชคมีลาภเป็นน้ำกันครับพี่น้องเนาะครับหลายๆเซียนหลายๆอาจารย์ครับผมเพิ่นก็มี ที่เด็ดแตกต่างกันไปเด้อครับผมครับ บ่ว่าจะเป็นเลขคำนวณครับพี่น้องเนาะ เลขความฝันครับผม ครับ มีสิทธิ์ที่จะเข้าได้ทุกๆเซียนเด้อครับผมครับขอเป็นกำลังแรงใจให้กับทุกๆเซียนครับพี่น้องเนาะครับ เพื่อ พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ก็เป็นกำลังใจให้เซียนคือกันครับผมต่างคนต่าง ให้กำลังใจซึ่งกันและกันครับผมทางช่องก็นำเสนอครับผมก็อยากได้ให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้โชคได้ลาภครับ เอาถ่ายคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี อายุดีมีแห้งเด้อครับผมมีโชคมีลาภเป็นน้ำกันสิบหกกุมภาพันธ์หกสิบแปด ครับคลิปนี้ก็มาแจ้งข่าวพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมครับแนวทางตัวเลขของพอ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ